สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้เรื่องสุดสำคัญเพราะว่าคุณผู้ชมครับในวงการบันเทิงและก็วงการกีฬาขึ้นชื่อว่าเป็นวงการที่สามารถทำเงินได้มากที่สุดนักกีฬา ไทยวันนี้เดือนหนึ่งรับหลายแสนบางคนรับเป็นล้านแต่ ใครจะไปเชื่อเพราะการได้เร็วก็อาจจะหมดเร็วได้ คนนี้คุณผู้ชมครับ ภาพที่ผมได้เปิดมานี้เป็นสุดยอดนักเตะทีมชาติเยอรมันยิงจุดโทษทำให้ทีมชาติเยอรมันเป็นแชมป์โลกแต่มาวันนี้ฟังให้ดีฮะอาจ ต้องล้างส้วม เพื่อเลี้ยงชีวิต ของตัวเอง อันเดรส เบรเม่อดีตซุปตาแบ็กซ้ายที่เก่งที่สุดในโลกทีมชาติเยอรมันนะครับเขาคนนี้แหละครับคือฮีโร่ที่ยิงจุดโทษในรอบชิงให้เยอรมันเอาชนะอาร์เจนตินาและก็คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เขาเล่นให้กับยอดทีมในยุโรปมากมายบาเยิร์นมิวนิกเสือใต้แห่งเยอรมันและอินเตอร์มิลานงูใหญ่ของอิตาลี ยี่สิบสี่ ปีผ่านไปเชื่อหรือไม่เบรเม่ในวัย ห้าสิบสาม ใกล้เป็นบุคคลล้มละลายเพราะเป็นหนี้มากกว่า สิบเอ็ด ล้านอดีตลูกน้องเก่าก็หวังดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับบอกกับเบรเม่ว่าเฮีย ถ้าเฮียตกงานเฮียเป็นหนี้เฮียก็มาล้างห้องน้ำที่บริษัทผมสิ จากแชมป์บอลโลกอาจกลายเป็นคนล้างห้องน้ำที่มีแต่หนี้นี่แหละครับความแน่นอนในชีวิตคือความไม่แน่นอนจริงๆนักกีฬาหลายคนนะครับอายุยิ่งเยอะยิ่งจนแต่ผู้ชายที่ผมสัมภาษณ์อยู่ในรูปนี้โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองอายุยิ่งเพิ่มยิ่งร่ำรวยเรื่องเหล่านี้การบริหารเงินสำหรับนักกีฬาควรจะเป็นอย่างไรพี่ซิโก้จัดไป คำถามสำคัญที่สุดสำหรับเจแล้วก็นักฟุตบอลไทยหลายคน เพราะเขาทำเงินหลักแสนหลักล้าน
ฮะฮะ
แต่ว่านักกีฬาหลังจากเลิกเล่นไปแล้วมากกว่าครึ่งหนึ่งจะมีปัญหาเรื่องของเงิน พี่ซิโก้น่าจะเป็นไม่กี่คนที่หลังจากเลิกเล่นแล้วก็ยังประสบความสำเร็จทั้งในฐานะ นักกีฬาพี่โก้มีวิธีในการบริหารตังค์ยังไง
ชีวิตนักฟุตบอลเนี่ยเป็นหมาล่าเนื้อนะ
อืม
อายุการใช้งานจริงคุณไม่เกินสิบปีนะ
อืม
ฉะนั้นคุณได้เงินมาเนี่ยคุณต้องต้องต้องทำยังไงต้องรู้จักแบ่งใช้แบ่งจ่ายนะพี่ไม่เล่นการพนัน พี่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข
อืม
ถ้าคุณแค่กินข้าวเที่ยวกับเพื่อนฝูงบ้างเนี่ยมันไม่มีหมดหรอกสมัยก่อนพี่โก้ได้เงินเดือน สองพัน ห้าพัน ไล่มาจากหมื่นก็เก็บเก็บแบ่งใช้แบ่งจ่ายทีละครึ่งทีละครึ่งเก็บเข้ากระเป๋าทีละครึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็ แบ่งให้พ่อให้แม่ญาติให้พี่น้องซื้อของซื้อเสื้อผ้าใส่อะไรก็คือแบ่งแบ่งตั้งแต่ สองพัน จนมีเงินเดือน เจ็ดแปดหมื่นแสนสองแสนสามแสน ก็ก็เก็บมามันก็มี
อืม
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยน้องๆเนี่ยเป็นยุคทองเนี่ยอยู่ดีแป๊บเดียวได้เงินเดือนแสนสองแสนโดยไม่ต้องไปค้าแข้งต่างประเทศฉะนั้นคุณลองคิดดูว่าถ้าสิบปีเนี่ยถ้าคุณไม่เก็บหอมรอมริบแล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณก็จะเหมือนกับที่บอก
พรุ่งนี้มาสนุกสนานกันใหม่คุณผู้ชมครับทุกจันทร์ถึงศุกร์ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีช็อตเด็ดกีฬาแชมป์จัดไป